ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ นักเรียนป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนในหัวข้อหรือการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องอาหารและสารอาหารนะคะ เดี๋ยวครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูชื่ออัญชลีแก้วพวงใหม่หรือเรียกสั้นๆว่าครูแอนนะคะ ในวิชานี้นะคะ อุปกรณ์ที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะ สิ่งแรกก็คือหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ปากกาน้ำเงิน สมุดจดบันทึกนะคะ สมุดเหลือใช้อะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าเด็กๆยังไม่ได้รับสมุดจากโรงเรียนใช่ไหมคะนะคะ ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับร่างกายของเรานะคะ หัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ หัวข้อนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่1เราก็จะเรียน2หัวข้อใหญ่ด้วยกันนะคะ คืออาหารสารอาหารและพลังงานนะคะ แล้วก็หัวข้อที่2ก็คือระบบย่อยอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวชี้วัดนะคะ ตัวชี้วัดก็จะมีนะคะ ข้อ1ระบุสารอาหารและบอกประโยชน์ของสารอาหารแต่ละประเภทจากอาหารที่ตนเองรับประทาน 2 บอกแนวทางในการเลือกรับประทานอาหารให้ได้สารอาหารครบถ้วนในสัดส่วนที่เหมาะสมกับเพศและวัยรวมทั้งความปลอดภัยต่อสุขภาพ 3 ตระหนักถึงความสำคัญของสารอาหารโดยการเลือกรับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนในสัดส่วนที่เหมาะสมกับเพศและวัยรวมทั้งปลอดภัยต่อสุขภาพ 4. สร้างแบบจำลองระบบย่อยอาหารและบรรยายหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหารรวมทั้งอธิบายการย่อยอาหารและการดูดซึมสารอาหาร 5. ตระหนักถึงความสำคัญของระบบย่อยอาหารโดยการบอกแนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารให้ทำงานเป็นปกติ ต่อไปนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่1เรื่องร่างกายของเรานะคะ เรามาดูเลยหัวข้อแรกของบทนี้ก็คืออาหารสารอาหารและพลังงาน หัวข้อ 1.1 ประเภทของสารอาหารที่พบในอาหารเรานะคะต้องการอาหารเพื่อช่วยในการดำรงชีวิต อาหารที่เรารับประทานมีสารอาหารเป็นองค์ประกอบ ซึ่งสารอาหารแต่ละชนิดได้จากอาหารแตกต่างกันนะคะ ดังนี้ ข้อ 1 โปรตีน พบมากในอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่วเมล็ดแห้ง 2. คาร์โบไฮเดรต พบมากในอาหารจำพวกข้าว แป้ง น้ำตาล 3. เกลือแร่ พบมากในผักต่างๆ 4. วิตามิน พบมากในผักและผลไม้ 5. ไขมัน พบมากในไขมันและน้ำมันที่ได้จากพืชและสัตว์ และ 6. น้ำ หัวข้อ 2.1.2 ประโยชน์ของสารอาหาร สารอาหารประเภทต่างๆ มีประโยชน์ดังนี้ 1. สารอาหารประเภทแรกนะคะ โปรตีน ช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อ กระดูก ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ให้พลังงานแก่ร่างกาย และควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ เรามาดูนะคะรายละเอียดนะคะปลีกย่อยของโปรตีน โปรตีนนั้นเป็นส่วนประกอบสำคัญของอวัยวะและเซลล์ทุกเซลล์ โดยสร้างเสริมการเจริญเติบโตและซ่อมแซมเซลล์และเป็นอาหาร สารอาหารให้พลังงาน โปรตีนมีบทบาทสำคัญโดยเป็นเอนไซม์ ฮอร์โมน แอนติบอดี อาหารที่พบในโปรตีนมากได้แก่ เนื้อสัตว์ ไข่ นม และถั่ว โปรตีนประกอบด้วยธาตุคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน และไนโตรเจน เป็นธาตุหลักจับกันเป็นกรดอะมิโน ซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของโปรตีน กรดอะมิโนหลายโมเลกุลจับกันเป็นโปรตีน นะคะที่มีโมเลกุลใหญ่ขึ้นนะคะ ต่อไป หัวข้อที่ 2 คาร์โบไฮเดรตช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ให้พลังงานแก่ร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆ ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงและมีสุขภาพดี นะคะอันนี้เป็นการวิ่งนะคะ ออกกำลังกายใช้พลังงานเยอะนะคะบุคคลเหล่านี้ก็ใช้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเยอะนะคะ เพราะให้พลังงานสูงค่ะ ต่อไปหัวข้อที่ 3 เกลือแร่นะคะ ช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต แข็งแรง เกลือแร่ที่ร่างกายต้องการมีหลายชนิดนะคะ ได้แก่แคลเซียม ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน ฟอสฟอรัสช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน เหล็กช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง ไอโอดีนช่วยป้องกันโรคคอพอก โซเดียมควบคุมความสมดุลน้ำภายในและภายนอกเซลล์นะคะ ต่อไปแหล่งอาหารแคลเซียมนะคะ ก็จะแหล่งอาหารของแคลเซียมก็จะมี นม ไข่เนื้อผักสีเขียวเข้ม สัตว์ ที่กินทั้งเปลือกและกระดูก เช่นกุ้งแห้ง ปลา นะคะ ความสำคัญของแคลเซียมเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของกระดูกและฟัน ช่วยในการแข็งตัวของเลือด ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ผลจากการขาดนะคะ เด็กเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะคะ ในหญิงมีครรภ์จะทำให้ฟันผุ นะคะ ต่อไปฟอสฟอรัส แหล่งอาหารของฟอสฟอรัสก็คือนม เนื้อสัตว์ ไข่ ถั่วบางชนิด เช่น เห็ด มะเขือเทศ ความสำคัญของฟอสฟอรัสช่วยในการสร้างกระดูกและฟัน การดูดซึมคาร์โบไฮเดรต การสร้างเซลล์ประสาท ผลจากการขาดอ่อนเพลีย กระดูกเปราะและแตกง่าย ฟลูออรีนหรือฟลูออไรด์แหล่งอาหารก็คือชาอาหารทะเล ความสำคัญเป็นส่วนประกอบของสารเคลือบฟันทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงป้องกันฟันผุผลจากการขาดฟันผุง่ายนะคะต่อไปแมกนีเซียมแหล่งอาหารคืออาหารทะเลถั่วนมผักสีเขียวความสำคัญเป็นส่วนประกอบของเลือดและกระดูกช่วยให้การทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ผลจากการขาดเกิดความผิดปกติของระบบประสาทและกล้ามเนื้อนะคะต่อไปโซเดียมแหล่งอาหารก็คือเกลือแกงไข่นมความสำคัญควบคุมปริมาณน้ำในเซลล์ให้คงที่ผลจากการขาดเกิดการคลื่นไส้เบื่ออาหารความดันเลือดต่ำต่อไปเหล็กแหล่งอาหารตับเนื้อสัตว์ถั่วไข่ผักสีเขียวความสำคัญเป็นส่วนประกอบของเอนไซม์บางชนิดและฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงผลจากการขาดโลหิตจางอ่อนเพลีย ต่อไปไอโอดีนนะคะแหล่งอาหารอาหารทะเลเกลือสมุทร นะเกลือเสริมไอโอดีนความสำคัญเป็นส่วนประกอบของฮอร์โมนไทรอกซินซึ่งผลิตจากต่อมไทรอยด์ผลจากการขาดในเด็กทำให้สติปัญญา นะคะเสื่อมร่างกายแคระแกรนในผู้ใหญ่จะทำให้เป็นโรคคอพอกนะคะ ต่อไปสารอาหารประเภทที่ 4 ก็คือวิตามินช่วยควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงและมีสุขภาพดี ต่อไปวิตามินนะคะเป็นสารอินทรีย์ที่มีความสำคัญต่อการทำงานของระบบต่างๆร่างกายต่างๆปริมาณไม่มากแต่เมื่อขาดวิตามินจะส่งผลให้เกิดภาวะผิดปกติเนื่องจากความบกพร่องของกระบวนการเคมีในร่างกายแหล่งที่พบความสำคัญตลอดจนผลจากการขาดวิตามินชนิดต่างๆศึกษาได้จากตารางนะคะต่อไปนี้ นะคะอันนี้เป็นตารางประโยชน์ของวิตามินชนิดต่างๆนะคะชนิดของวิตามินและประโยชน์วิตามินที่ละลายในน้ำก็จะแบ่งเป็น3ประเภทด้วยกันนะคะก็คือวิตามิน B1 นะคะ ประโยชน์ก็คือป้องกันโรคเหน็บชาวิตามิน B2 ป้องกันโรคปากนกกระจอกวิตามิน C ป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันหรือโรคลักกระปิดลักกระเปิด ต่อไปตารางนะคะ วิตามินที่ละลายในไขมันบ้างนะคะวิตามินที่ละลายในไขมันเราจะแบ่งออกเป็น4ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะก็คือวิตามิน A นะคะช่วยบำรุงสายตาป้องกันโรคตาฟางวิตามิน D ช่วยทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงวิตามิน E ช่วยควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์วิตามิน K ช่วยทำให้เลือดแข็งตัว ต่อไปเรามาดูนะคะ วิตามินที่ละลายในไขมันมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือวิตามิน A หรือเรตินอลนะคะ แหล่งอาหารก็คือตับน้ำมัน ตับปลา ไข่ นม เนย ผัก และผลไม้ที่มีสีเขียวและเหลืองนะคะ ความสำคัญของวิตามิน A ช่วยในการเจริญเติบโต บำรุงสายตา ผลจากการขาดเด็กไม่เจริญเติบโต ผิวหนังแห้งหยาบมองไม่เห็นในที่สลัวนะคะ ต่อไปวิตามิน D หรือแคลซิเฟอรอลนะคะ แหล่งอาหารนมเนยไข่ตับ น้ำมันตับปลานะคะ ผลจากการขาดก็คือกระดูกอ่อนนะคะ ความสำคัญ จำเป็นในการสร้างกระดูกและฟันช่วยเพิ่มอัตราการดูดแคลเซียมนะคะ และฟอสฟอรัสนะคะ ต่อไปวิตามิน E อัลฟาโทโคเฟอรอลนะคะ แหล่งอาหารผักสีเขียวน้ำมันจากพืช เช่นน้ำมันรำ น้ำมันถั่วเหลือง ความสำคัญทำให้เม็ดเลือดแดงแข็งแรงและไม่เป็นหมันนะคะ ผลจากการขาดวิตามิน E ก็คือโรคโลหิตจาง หญิงมีครรภ์อาจทำให้แท้งได้ ผู้ชายอาจจะเป็นหมันได้นะคะ ต่อไปวิตามิน K หรือแอลฟาฟิโล ควิโนนนะคะ แหล่งอาหารคือผักสีเขียวตับนะคะ ความสัมพันธ์ของวิตามิน K ก็คือนะคะ ช่วยในการแข็งตัวของเลือดนะคะ ผลจากการขาดก็คือเลือดแข็งตัวช้ากว่าปกติค่ะ ต่อไปวิตามินที่ละลายในน้ำนะคะ ก็จะมีวิตามิน B1 หรือเราเรียกว่าไทอามีนนะคะ แหล่งอาหารก็คือข้าวซ้อมมือหรือข้าวกล้อง เนื้อสัตว์ตับถั่วไข่นะคะ ความสำคัญของวิตามิน B1 ก็คือช่วยบำรุงระบบประสาทนะคะ การทำงานของหัวใจนะคะ ผลจากการขาดก็คือจะทำให้เป็นโรคเหน็บชา เบื่ออาหารอ่อนเพลีย นะคะ ต่อไปวิตามิน B2 หรือไลโบเฟลวินนะคะ แหล่งอาหารก็คือตับไข่ถั่วนมยีสต์ ความสำคัญช่วยในการเจริญเติบโตเป็นไปอย่างปกติทำให้ผิวนะคะ ผิวหน้าลิ้นตามีสุขภาพดีแข็งแรงนะคะ ผลจากการขาดวิตามิน B2 ก็คือโรคปากนกกระจอกผิวหนังแห้งและแตกลิ้นอักเสบนะคะ ต่อไปวิตามิน B3 ไนอาซินนะคะแหล่งอาหารก็คือเนื้อสัตว์ตับถั่วข้าวซ้อมมือหรือข้าวกล้องยีสต์ความสำคัญช่วยในการทำงานของระบบประสาทกระเพาะอาหารลำไส้จำเป็นสำหรับสุขภาพของผิวหนังลิ้น ผลจากการขาดเบื่ออาหารอ่อนเพลียผิวหนังเป็นผื่น ต่อมาสีจะคล้ำหยาบและอักเสบเมื่อถูกแสงแดดนะคะ ต่อไปวิตามิน B6 ไพริดอกซินนะคะ แหล่งอาหารก็คือเนื้อสัตว์ตับผักถั่ว ความสัมพันธ์ช่วยในการทำงานของระบบย่อยอาหารนะคะ ผลจากการขาด เบื่ออาหารผิวหนังเป็นแผลนะคะ มีอาการ นะคะ ต่อไป ไซยาโนคาบาลามีนนะคะแหล่งอาหารนะคะก็คือตับไข่เนื้อปลาความสำคัญ จำเป็นสำหรับการสร้างเม็ดเลือดแดงช่วยในการเจริญเติบโตในเด็กเป็นไปตามปกตินะคะผลจากการขาดก็คือจะทำให้เป็นโรคโลหิตจางประสาทเสื่อมค่ะ ต่อไป วิตามินซีนะคะกรดแอสคอร์บิกนะคะแหล่งอาหารก็คือผลไม้และผักต่างๆนะคะอย่างเช่นมะขามป้อมผลไม้จากพวกส้มมะละกอฝรั่งกล้วยน้ำว้ามะเขือเทศคะน้ากะหล่ำปีนะคะผลความสำคัญนะคะทำให้หลอดเลือดแข็งแรงช่วยรักษาสุขภาพของฟันและเหงือกนะคะผลจากการขาดโรค นะคะจะทำให้เป็นโรคเลือดออกตามไรฟันนะคะเลือด นะคะหลอดเลือดฝอยเปราะเป็นหวัดง่ายนะคะ ต่อไปสารอาหารประเภทที่5ก็คือไขมันช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายควบคุมการทำงานของร่างกายให้เป็นปกติและทำให้ร่างกายเจริญเติบโตนะคะแข็งแรงเป็นตัวละลายวิตามินบางชนิดนะคะเพื่อให้การนำวิตามินไปใช้ประโยชน์ได้นั่นเองนะคะ ต่อไป ลิพิดนะคะหรือไลปิดนะคะเป็นสารอาหารที่มีสมบัตินะไม่รวมตัวกับน้ำให้พลังงานสูงนะคะช่วยในการดูดซึมวิตามินชนิดต่างๆในร่างกายพบใต้ผิวหนังและ รอบอวัยวะภายในต่างๆลิพิดนะคะมีหลายประเภทเช่นไขมันน้ำมันนะคะคอเลสเตอรอลเป็นต้นลิพิดในอาหารมักเป็นสารอาหารประกอบนะสารประกอบประเภทเอสเทอร์เช่นไตรกลีเซอไรด์นะคะประกอบด้วยกลีเซอรอลและกรดไขมันกรด ไขมันประกอบด้วยธาตุคาร์บอนและไฮโดรเจนนะคะ ต่อไป สุดท้ายก็คือน้ำนะคะ ช่วยควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆให้เป็นปกติเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเซลล์ต่างๆในร่างกายนะคะถ้าร่างกายของเราขาดน้ำเป็นเวลานานจะทำให้เสียชีวิตเราควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ8แก้วนะคะเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ อันนี้เป็นตารางนะคะสารอาหารประเภทต่างๆที่ให้ประโยชน์ในแต่ละด้านนะคะ เรามาดูนะคะโปรตีนนะคะให้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะเรามาดูข้อที่1เลยนะคะให้พลังงานแก่ร่างกายก็จะมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมัน 2ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต นะก็จะมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่วิตามินไขมันน้ำ ต่อไป 3ส่วนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอก็จะมีโปรตีนนะคะต่อไป 4 ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคก็คือมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเกลือแร่วิตามินไขมันและน้ำนะคะ สรุปแล้วนะคะสารอาหารแต่ละประเภทมีประโยชน์ต่อร่างกายแตกต่างกันโดยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและไขมันเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะช่วยส่วนเกลือแร่วิตามินและน้ำเป็นสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะแต่ช่วยให้ร่างกายทำงานได้เป็นปกติ นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบนะคะการเรียนการสอนในชั่วโมงแรกของเราในเรื่องอาหารและสารอาหารไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วชั่วโมงหน้าเราจะมาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะในหัวข้อนี้นะคะค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ